แปลก แปลกมากๆครับ <laughs> โอเคผมกราบสวัสดีครับวันนี้กับผมก็ผัดนะฮะ Louise KILLS The Belchers เกมอะไรไม่รู้ฮะ ผมบังเอิญไปเจอมาแล้วแบบมันน่าสนใจมากถึงจะโหดเลือดสาดไปเยอะหน่อยก็เถอะ แต่ <coughs> ลองดูฮะเผื่อความแปลกมันมันคือมันมาจากไหนวะ ดูดิ เฮ้ยผมไม่คุ้นเลยมันมันคือ parody จากอะไรสักอย่าง something หรือเปล่า เอาเป็นว่าไปดูกันดีกว่าฮะ <laughs> ว้าวเกม by David Mel Louise KILLS The
Louise in her pink hat sharpens her makeshift blade.
<laughs> ผมพยายามอ่านว่ามันคืออะไรบ๊อบเบอร์เกอร์
Burgers, but he never meant this trade.
The heck
Linda speechless as the grill starts to heat.
มีเพลงด้วย
A family meal where revenge and hunger meet.
เออ what ไปดูดีกว่าฮะ
With his key.
เรื่องราวเป็นยังไงด้วยซีพาสเปกบาร์เพื่อฆ่าพัสซีนไม่ดีกว่าฮะ น่าจะมาจากการ์ตูนของต่างชาติสักสักเรื่องแน่ๆเลยอ่ะผมเดาเลยนะ อุ้ยเหมือนอะไรวะเนี่ย มุมมอง พี โอ วี ฆาตกรเหรอ ไม่ใช่ เฮ้ย นั่นผมหรือเปล่า What the heck ฮะฮะ What do you mean บาดา Find the weapon เอาเลยเหรอ ไม่รู้เรื่องราวเลยทั้งนั้นฮะ แต่อย่างแรกเลยคือผมต้องหา อาวุธ
Get up. Let's hang out.
เฮ้ย ลุกได้แล้ว ไปเล่นกันดีกว่า วาดอะไรอยู่อะ วาดมา โอ้นี่ผมฮะ น่าคุ้นนะเนี่ยว่าทำไมคนนี้เขาดูชอบม้าจังเลยฮะ ชอบม้าเหรอ ช <laughs> อบม้าใช่ไหมอุยน้ำลายไหลเลย น้ำลายกระเด็นฮะ เขาบอกให้เราหา โอ้โหชอบม้าเหรอ
Stab, stab, stab!
What อะไรอะ
Treasures in the crack of the ass.
Poster collected The heck ทำไมกูต้องทำอย่างนี้ด้วยวะ ผมหาเก็บโปสเตอร์ดีกว่า เผื่อมันได้อะไร คิว อี เพื่อที่จะเปลี่ยนอาวุธฮะ อ๋อ มีมีการเก็บอาวุธอื่นได้ด้วย อันนี้ห้องเราทำไมห้องเรามันแคบแคบ ดูห้องคนนี้ดิฮะ กว้างกว้างสวัสดีฮะ อยากได้สีแดงหรือเปล่า ได้สีแดงไหมทำไมมือกูเบลอจังเนี่ยทำไมมันดูภาพมันดูไม่เข้ากันเลยฮะ ถามว่าอยากได้สีแดงไหมกูถามว่าอยากได้สีแดงไหม
Never noticed how annoying you are. I can't even understand what you're
What เสียงผู้ชาย เสียงผู้ชายได้ยังไงอะ
Okay, maybe we can practice conflict.
เฮ้ยหยุด ไม่ติดเหลืองอีกอีกคลิปแน่ๆเลย ผมก็พยายามหาเกมที่มันไม่ติดเหลืองนะ แต่ แต่เกมพวกนี้มันต้องไปกับแนวนี้อยู่แล้วอะ อ่ะสวัสดีสวัสดีคือภาพของการตัดเค้กแล้วกันนะฮะ โอ้แข็งทื่อเลย เลือดแข็งตัวอย่างเร็ว <laughs> อะไรวะเนี่ย วิ่งได้ด้วย อันนี้ห้องใครเอ่ย ว้าว นี่คือหน้าเราฮะ มือเปื้อนเลือดอยู่ด้วย มันมีเป็นโปสเตอร์ collectible
Whose candy ass idea was that?
อ่ะฉันไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรอ่ะ ก็แง่แหละ ไหนมีอาวุธอีกอันไหมฉันอยากจะได้อาวุธอื่นน่ะ นี่ใช่ไหมคือซีรีส์ของของของเขาที่มาที่ไป หมดแล้วฮะ ไม่มีแล้ว ชั้นบนมีแค่นี้ใช่ไหม อันนี้ห้องนี้อ่ะ อุ้ย อ่าฮ่าไอ้หมอนี่เว้ย มึงนั่งเล่นคีย์บอร์ดแล้วมึงตดแตกเนี่ยนะ หรือมันคือเสียงตดของคีย์บอร์ด ในนี้น่าจะมีโปสเตอร์ป่ะ ไม่มี ในเวลาตายแล้วมึง กูไม่อยากจะฆ่ามึงนะเพื่อนนะ แต่ยุงกัดกูไปหนึ่งนะ บังอาจมาตดแตกต่อหน้ากูโดนซะโดนโดน ไม่เหมือนกับเกมไอ้นี่เลยฮะผมจำได้เลยไอ้เกมที่เรา Simpson น่ะ Simpson น่ะใช่เลย ไม่เหมือนเกมของซีรีส์ Simpson something สักอย่าง อันนี้มีอะไรไหม มีฮะ ชั้นชั้นบนน่าจะหมดแล้ว อันนี้เป็นโอ้ มันไม่ใช่ชั้นแล้วมันออกมานอกบ้านเลยนี่หว่า What เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ดิ อ๋อ นี่มันคนในร้านในร้านบ๊อบเบอร์ เกอร์
Gonna do our taxes at the last minute. We're adults, responsible adults, yeah.
เฮ้ยผมจะฆ่าตรงนี้ยังไงวะ
Two people together forever, secure.
ผมว่าถ้าผมฟันคนหนึ่งไป อ่ะ เขาน่า
What am I gonna do to bring in more business? Can't let Pesto win.
เขาน่าจะวิ่งหนีเนี่ย เลยเว้ย
Again. What is it, Zucchini?
มีอาวุธอื่นด้วย
You've been selected.
What มีไม้ไม้ถู พื้น
Shove me down his throat! That's a great idea.
มีอะไรอีกไหม แฮนี่ไง
That was easy.
เดี๋ยวแบบนี้สิ เดี๋ยวแบบนี้สิมีห้องใต้ดินด้วย ว้า ว
Hey, I know where this goes.
เชี่ย what the heck จำเป็นต้องมีเยอะขนาดนี้ไหมเนี่ย โอ้โหดูแต่ละอันฮะ อันนี้ไปไม่ได้หรอ มาแล้วมึงเจอ Chainsaw Man แน่ อันนี้หลังบ้านฮะ หลังบ้านนี่เป็นคนแบบ dot เป็นคน .jpg .png ด้วยนะประเด็นอะ คืออะไรนี่คืออะไรเนี่ยฮะไปไม่ได้ฮะ ตรงนี้ล่ะ โปสเตอร์มีหรือเปล่า มีโปสเตอร์ไหม เปิดได้
Where's the crackers? You coming to bed with me? Come on. Shake your hips, wiggle your butt, drop
ผมจะเริ่มยังไงทีดีว่าถึงจะทำให้ทุกคนมันตายได้โดยที่ไม่มีใครหนีไปก่อน
Yeah.
ออกจากไอ้นี่ก่อนเลยอุ้ย อุ้ย อู้ damage รุนแรง damage รุนแรงมาก ผมว่าผมทำได้เว้ย
Ah.
เริ่มจากไอ้นี่ก่อนเลยจั่ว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 
Louise.
พออะไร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 ฮะไหนไหนภายในวันวันโอ้ยไม่ได้ไม่ได้
Sergeant Bosco.
ตำรวจมา จากพี่ขอโทษพี่พี่ขอโทษ วิ่งไปเลย
You're under arrest.
โอ้ย
You're under arrest.
กูโดนยิงตาย โอ้โห มาอย่างเร็ว ถ้าเป็นตำรวจที่ไทยนะกูฆ่าเสร็จกูออกจากประเทศได้เลยอ่ะ อันนั้นก็เกินไป
Idea was that?
What am I gonna do to bring...
It's not worth it, Dad.
อ้าวเหรอ อ้าวเหรออ้าวเหรอ
No doubt.
อ้าวเหรออ้าวเหรอเออ อ้าวเหรอเหรออ้าวเหรออ้าวเหรอ
And there goes the...
ตดอะไรตดอะไรโอ้ โหสองตี
Eighty years of cheap thrills and almost no decapitations.
ตาย โคตรแรง นี้มีไหม น่าจะไม่นะ ตรงนี้อะไรมีไหมนี่ไง
That was easy.
เดี๋ยวไปอีกสิ ตรงไหนอีกบ้างวะผมลืมแล้ว ตรงนี้ป่ะอีกอันหนึ่ง ไม่นี่หว่าเอ๊ะหรือมี หรือมีนี้ไม่ใช่ ตัดสายโทรศัพท์ ฮะ ผมโทรหาใครวะ นึกว่าจะตัดสาย โทรศัพท์
nine one one, what's your emergency?
Hi, I'm a dangerous lunatic on the edge.
เอ้า
Just calling to let you know I'm about to blow up a restaurant full of innocent bystanders.
What the heck
Okay, stay where you are. We're gonna send someone over right now.
แล้วโทรบอก ทำไมอ่ะ
That location is Jimmy Pesto's Pizzeria. And bring the big guns. I don't want to limp away from this one.
What the heck แล้วบอกทำไมอ่ะเพื่อน
Oh, sick!
หรือว่ามันมีเรื่องอะไรหรือเปล่าวะหมายถึงว่าถ้าเราบอกแล้วเราจะได้ปืนหรือเปล่า
And her breath smells like sweat!
That's not who I
ฆ่าไอ้นี่ก่อนแล้วกันฮะ เหลือแค่อันเดียวอ่ะอันเดียวอยู่ไหนวะ บนหัวที่นอนบ้านเราซัมมาติงหรือเปล่าไม่ใช่ ขาดที่ไหนไปหรือเปล่าวะเหมือนกูขาดที่ไหนไปสักที่นะ เอ๊ะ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  ไหนใครจะมาฮะ คนนั้นตายแล้วนี่ไง
That is correct.
เวนโฮคัตชูเลแอคทีฟดีโมนิกเฟรม ไหนวะ ไหนอะอยู่ไหนอะ ของอยู่ไหน Give me this shit ผมได้ของอะไรบางอย่างปะตุ๊กตา อะไรวะ ไม่เห็นได้เลยเพื่อน อยู่ไหนเนี่ยเหมือนกูจะได้เครื่องพ่นไฟหรือว่าอะไรอย่างนึงบอกว่า บอกเมื่อกี้นี้ สามารถที่จะพ่น Demonic Flame ได้ ไม่มีอ่ะ ขอเราไปดูข้างล่างได้กันฮะ ว้าว อะไรอ่ะ คุณตำรวจ เอ้า อ๋อ หรือว่า อุ้ย ว้า ว
Danger one? Ha ha!
ว้าว
Ooh, SWAT team's here. Thanks.
Woman?
I live alone.
โอ้ What the hell คุณชนะ Pass any info to continue What the heck คุณได้ปืนบรรลุขาดยิง อุ้ย อะไรคืออะไรอ่ะกูชนะใช่ไหม ฮะ แค่นี้เลยนะ คือได้ตำรวจมาแล้วกูก็เปิดประตูหลังเข้าไปเอาปืนได้เลย ชิวๆง่ายๆ สบายๆ ว้าว ว้าว <laughs> โอโอเค ไม่ไม่ให้ต่างจากที่ผมคิดเท่าไหร่ฮะ
Oh my God.
แต่มันดูตายยากมากเลยอะ นั่นเหรอ แล้วนี่ใช่ไหมคือเกมทั้งหมด โอโอเคฮะ ก็ถือว่ามาเป็นคลิปสั้นแล้วกันสำหรับวันนี้กับเกมแปลกๆของเรา เออ ถือว่าวันนี้เนี่ยเข้าคอนเทปต์ของช่องนะ แปลกจริงฮะ ผมไม่รู้เลยว่าไอ้ไอ้ตัวตัวการ์ตูนตัวนี้มันมันมาจากไหน ผมไม่รู้เลยอะแต่ เห็น gameplay แล้วก็สไตล์การเล่นมันค่อนข้างจะ trigger ผมมากก็โอเคฮะสำหรับวันนี้กับเกมของ Louise KILLS The Belchers Belchers เออ ก็ขอตัวลาไปก่อนด้วยกันฮะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมจำได้เลยว่าไอแนวเนี่ยผมเคยเล่นเว้ย แต่ว่าคือ Simpsons เนี่ย เดี๋ยวขอค้นดูก่อนว่าไม่เจอเปล่า เนี่ย เนี่ย อันนี้เลยเนี่ย <laughs> อันเนี้ย อันนี้เลยเว้ย อ๋อ เป็นคนสร้างเดียวกัน กู กูเข้าใจละ เก็ตทุกอย่างละ เออ มันคือสไตล์เดียวกันเลยฮะ ก็นั่นแหละ ถือว่า อ่ะสำหรับคนที่อยากลองเล่นเกมนี้เนี่ย ก็ Link ใต้ในคลิปเหมือนกันฮะ ผมจะทิ้งไว้ให้ในการสองทั้งสองเกมเนาะ เกมที่ผมเคยเล่นแล้ว ผมลืมปิดเกม เออ เกมที่ผมเคยเล่นแล้ว ก็ตามมันถ้าผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันครับ ไม่มีอะไรเลย สิ่งเดียวที่กูต้องทำคือ analyze them ว้าว